จะผัดดอกหอม ใส่น้ำมันหมูเพื่อนๆ อากาศเย็นน้ำมันหมูก็จะเป็นจั่งซี้ ใส่สักเล็กน้อย ผัดดอกหอมใส่ไข่ แล้วก็ผัดกระเทียมให้หอม คือหอมแต่เพื่อนๆ หอมแฮง เอาดอกหอมลงไป ดอกหอมเฮามันจะหวานหวานเด้อเพื่อนๆ โอ้ <laughs> กระเด็นกระดอน ปรุงก่อน ใส่ผงนัว น้ำตาล มันหอย ซอสฝาเขียว ไข่ ไข่ลงไป มันจะมีไข่ต้มด้วย ไข่ต้มมาผัดใส่ ให้ไข่เฮาเซ็ตโตสักเล็กน้อย ไข่เฮาเซ็ตโตสักเล็กน้อย อะไรลูก อะไรคะ เป็นอะไร เราก็จะผัดกับข้าวง่ายๆ ผัดแห้งๆ ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่อยากให้แห้ง เฮาก็เหยาะน้ำไปใส่จักหน่อย อาจจะเหยาะน้ำใส่นิดนึง โอ้ หอมหอมเพื่อนๆเรียบร้อยเลยนี่ เรียบร้อย กินกับข้าวสวยร้อนๆ มื้อนี้เฮา กินเป็นข้าวสวยเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้ว นี่ สุดยอดมาก ไปกินนำกันเพื่อน เฮ็ดง่ายๆ ทำง่ายๆ สไตล์เรา <laughs>